สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะด้วยจ้า
ป้าปานานา
ปานานานา
กินข้าวไปโรงเรียน
เอ้า
เอ้าเดี๋ยวแม่อะไร
แล้ว แม่เอามาเยอะแฮะ
เออเดี๋ยวแม่ทำให้อะเอาเร็ว
เอา แล้วค่ะ เดี๋ยวกันหนูหนูค่ะค่ะค่ะแม่ ก็หนูหนูหนูค่ะค่ะลูกค้าแม่
ๆลูกค้าอยู่ไส
นี่นี่ลูกค้า
โอ้แน่ๆว่าค่าค่าค่าเอาสิหมอ มา
ลูกค้า
โอ้ลูกค้าขายหยัง
ไข่กาแฟ
ขายกาแฟ
เออ
ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
บัว
บวงไหนมื้อนี้ไปโรงเรียนอีกมื้อนึงมื้อนี้วันศุกร์ มื้ออื่น
ไม่ค่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นวันเสาร์นั่งดีๆค่ะ อะไรนี่นี่นี่เขาเรียกอะไร
นิบนิบนิบ
กรรไกร
กันไกร
หนีบสิหนีบเป็นไหม
นี่เป็น เออกางขา
กางขา นั่น ขาหลุดเลย
ทำไม
แม่
ไม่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 ตาปะทำเฮ็ดทำในใน
กรรไกรของเล่นเด็กน้อย ซื้อมาให้เพิ่นหัดหนีบ ให้เพิ่นหัดอ่ะ หัดหนีบ เพราะว่าเพิ่นหนีบกรรไกรบ่เป็นเพิ่นหนีบกรรไกรบ่เป็นเพราะหยังวะติเพราะว่าเพิ่นบ่เคยให้ลูกเล่นของมีคมแหม เพิ่นก็เลยหนีบบ่เป็นเพชรก็เลยซื้อมาให้เพิ่นหัดหนีบหัดอ่ะมันบ่แม่นของแท้นะพี่น้อง ซื้อมาให้เพิ่นหัดหัดจับหัดหนีบ
แม่เอาปากกามาให้หนูหน่อย
ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กอ่ะอ่ะอ่ะก่อนแม่จะไปเอากรรไกรมาให้โอ้แม่จะไปเอาอันอันปากกามาให้
แม่
อีหลาที่เขียนบอกโอ้ยอย่าถูกไปพันนานาที่เห็นพุง พุงใหญ่
ผู้หยัง
พุงน้องนี่นี่
ผู้หยังแม่บอก
จ้ะ เอาวาดรูปให้ป้าป้านานาเบิ่งดูวาด
นี่แม่มาครับ มา มา มาหมู ก่อน
เพิ่นสิให้ให้แม่เอามือใส่แล้วเพิ่นก็สิขีดตามแหมขีดตามมือแหม พัฒนาการเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย
เขียนแม่ก็ เขียน
ข้างซ้าย
ก็ นิ้วกลา
นิ้วซี
ง
้
นิ้ว นิ้ว นิ้วชี้
พูดว่า ว่าดีๆมันมัน นี่นิ้วหยัง
นี่ดูบอก
นี่นิ้วหยัง
นี่แม่เออ นิ้ว อัน
นิ้วหยังไง
นิ้วกลาง
ไม่ใช่ โป้แล้วอะไร ซี
นิ้ว สี่
นิ้วหยัง
นิ้ว
นิ้วหยังเว้าวงหนึ่ง
นิ้วเลย
นิ้วกลาง
นิ้วกลาง
นี่นิ้วหยัง
นี่นิ้วชี้
นาง
อ่า
นิ้วอะไร
นิ้ว
นี่นิ้วอะไรนี่นี่
ชี้ นี่นิ้วก้อย
เก่ง
แม่มาดู
โอ้ทำไมมือใหญ่อุกปุ๊กจังเลย
เอาไหมเอาไหม
เอาใหม่ค่ะ มือใหญ่อุกปุ๊กเลยอันนี้อันนี้เอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้อ้าว อันนี้ค่ะ มันก็ต้องเล่นน้ำเพลินน้ำพัฒนาการเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละ มือ
อันนี้มันไม่ได้
ทำไมคะ เพิ่นอยากเฮ็ดหยังเขาก็หาซื้อมาให้เพิ่นเฮ็ด ฝึกเพิ่น สิไปห้ามลูกบ่ได้เด้เราต้อง เออลูกอยากเฮ็ดเราก็ต้องให้เฮ็ดจ้าโอ้
แม่
ใครทำเนี่ย น้องเนเน่เหรอ
นี่อะไรอ่ะ
อ่ะ นี่แหละก็สอนไปน้ำป้อนเขาไปน้ำนี่ก็ซื้อกาวมาให้เพิ่นติดใบไม้นี่ติดแบบนี้พี่น้องนี่เพิ่นก็ติด ติดเอาใบไม้เอาใบไม้มาให้เพิ่นติดใส่กาวแล้วก็ติด
แม่หนูทำอะไรแม่
หนูทำอะไรคะ
หนูทำกระต่ายแอร์
อันนี้กาวเป็นไปไหนนี่
แม่
จ้ะ
นี่หนูหนู
อู้หนูทำอะไรคะ
หนูทำกระต่าย
หนูทำกระต่ายเหรอคะ
ใช่
โอ้โหอันนี้อะไรนี่
อันนี้ผีเสื้อ
ผีเสื้อโอ้รู้จักหมดเลย
หืม หืม นี่ต่อไปต่อไป
ต่อไปอะไรคะ
ต่อไปน้องเนเน่
ผู้ใดเหี่ยวใส่บอล
กีฬา แม่ต่อไปเน่เน่
ต่อไปของเนเน่เหรอ อ่ะแม่เดี๋ยวแม่ทำให้อ่ะเดี๋ยวแม่วาดให้อ่ะอ่ะอ่ะเออมาแม่วาดให้เอวอย่าไปเอาเสื้อไปเซ็ต กางมือออกนั่งดีๆนั่งดีๆเออกางมือออกนี่ อ่ะน้องเนเน่จับด้วย จับปากกา ขีดจับดีๆ ขีดขึ้นมา วนลงไป เอาขีดสิขีด นี่ ยู เป็นรถไฟเลย เป็นตัวอะไรคะ
เป็น ตัวจากกระ กระแตนค่ะ
เป็นตั๊กแตน
ขีด
หนูหนูหนูวาดรูปช้างให้แม่ดูจ้ะแม่แม่จ๋าดูสิ
ขีด ด้วย
นี่วาดรูปช้างได้ไหมเนาะ
Elephant
อ๋อช้างแปลว่า elephant เหรอ
ใช่
กล้วยแปลว่าอะไร
แกปัตนา
กล้วย banana สิงโตอ่ะ
ถึงก่อน
สิงสิงโตแปลว่าอะไรคะ สิงโตอะไร ภาษาอังกฤษสิงโตว่าอะไร ฮะ เสือสิงเสือภาษาอังกฤษ
แม่อะไรอ่ะ
โอ้อะไรคะน่ะ
เออ
อะไรคะ
เออหนูค่ะ
โอ้หนู
หนูหนู
เสือภาษาอังกฤษว่าอะไร
อะไรอ่อน
ฮะ
อะไรอ่อน
lion สิงโต
สิงโต
เสือเสือล่ะคะ
เสือ tiger
เสือ tiger ช้าง
จังข้าฝัน
ฮะ
จังข้าฝัน
ช้างภาษาอังกฤษว่าอะไร
ช้างนี่นี่
อีอีอะไร
อีโอ
elephant
elephant ช้าง
ยีราฟล่ะคะ
พามาดู
จ้าเก่งมาก
มันคือช้าง
จ้าจ้าเก่งมาก
ช้าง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 
กรรไกรตัดหน่อยนะลูกนะ
น้องเคยละช้างลืม
อ่ะเอามาด้วย
น้องก็ตัดกรรไกรนะ เดี๋ยวคุณครูว่านะ
อ่ะบอกป้าป้านานาชี้กล้วยภาษาอังกฤษว่าอะไร
Elephant
ไม่ใช่ กล้วย กล้วย กล้วย
ช้าง
โอ้ยเห็นพ่อหมดเลย
ช้างเม็ด ช้างรู้อยู่ว่า elephant น่ะช้าง
ช้างช้างช้าง Elephant ช้าง
สิงโต
สิงโต
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
Elephant
lion อะไร
ไล tiger
tiger น่ะเสือ
tiger เสือ
สิงโตล่ะคะ
สิงโต tiger
Lion
Lion
ยีราฟอ่ะ
ยีราฟยีราฟพ่อฝัน
ยีราฟทอฝัน เนเน่เนเน่อะไรหมูเหรอ
หมูนี่แน่
หมูภาษาอังกฤษว่าอะไร
เออแน่แน่ค่ะ
หมูภาษาอังกฤษว่าอะไร
หมูแน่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 
หมู
หมูแน่แน่
เออ เนเน่เป็นหมูเลย เนี่ยเยอะๆโยกป้าป้านานาที่เห็นขี้ผูเดี๋ยวก็ไปส่งไปโรงเรียนอาบน้ำให้กินข้าวอาบน้ำไปโรงเรียน นี่แหละกิจวัตรประจำวันเนาะจ้ะพี่น้อง ไป บอกป้าป้านานะไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บายบาย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าจ้าให้คลิป
ทุจ้าก่อน ยิ้มหวานให้ป้าป้านานาหน่อยไหม ยิ้มหวานดีๆสวยๆเออ มีฟันไหม
อื
ฟันไปไหน
ม ฟันฟันหายค่ะ
ฟันหายฟันหายไปไหนคะ
หายไปที่ผู้อื่นค่ะ
หายไปที่คนอื่นทำไมถึงหายคะ
แค่
ฮะ
แค่มันหนองค่ะแน่แน่กินลูกอม
เนเน่กินลูกอม แล้วเมื่อไหร่เนเน่จะเลิกกินลูกอมคะ
ไป ไป ไปตากฝนไปหาหมอเลย
อ๋อแปรงฟันไหมทุกวันนี้
ไม่เป็นค่ะ
ทำไมไม่แปรงคะ
เป็นทุกคนหมดเลยค่ะ มีแต่เพื่อนเพื่อน ปังเป็นทุกคนหมดเลย
อ๋อเพื่อนเพื่อนแปรงทุกคนหมดเลยเนเน่ไม่แปรงเหรอ
ใช่
ทำไม
เออมันเชื่อมันน้องค่ะ
อ๋อเนเน่ไม่แปรงเพราะว่าแค้วมันเป็นหนอง เว้าไปนะพี่น้อง ตามภาษา แมนบ่
เมียน
แมนจ้า
เมียนจ้า อืม
ไปพี่น้องไปก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า ยิ้มหวาน